สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบแปมลำเพลิน Official เดี๋ยวพี่น้องค่ะเฮาก็ตื่น เกิบผู้ขาอยู่ไสจะบอกว่านี่ไม่ได้ใส่เกิบมานะ โอ้ยอีพ่อมา อิหยังกาแฟวิ่งเว้า
แต่ว่ามันมันหั้งบ่บอกเส้นทางเขาดอกแต่มันอยู่หม้องนั้นล่ะ มันจะไปยูเทิร์นมาก่อน
กิโล
จากนี้ไปประมาณร้อย
สวัสดีค่ะอีพ่อ
ร้อยกิโลหน่อยๆสวัสดีจ้ะ
อีพ่อมันแต่ไสคะนี่
นะแต่พุ่นละลำไปมาดเฮาพุ่นละ
เฮาก็ถึง
คือ
เฮาก็ฮอด
พอก็ถึงมาเรื่อย
อืม
นึกว่าแม่นจอดนอน
ๆนี่แหละชีวิตก็จอดนอนปั๊มน้ำมันเอ่อลำไปมาดตื่นมากก็ขับ
อืม
กาแฟวิ่งว่าวโบราณบ่
มาเรื่อยๆแม่น
แม่นบ่อันนี้บ่
แม่น
อันนี้เต
อืม
อีพ่อเปิดร้านกาแฟบ่
แม่นอีหลี
นั่น
ร้อยสิบหกโล
ได้สิไปมื้ออื่นก็ไป จี พี เอส นี่เด้อพี่ปอมแปม
ติ
จี พี เอส ไหน
นี่เราบอกกาแฟวิ่ง
อืม
วิ่งว่าว
ว่าว
เนี่ยเนี่ย
โบราณ
มันเลย
อืม
ขอบ้านเราเด้
หมู่บ้านไปมันจะไปยูเทิร์นกลับมาเนี่ย
โอเค
ตรงนี้มันเป็นร้านค้าแต่ว่าร้านร้านเรามันอยู่นี่
โอเค อ๋อ มันอยู่ไหน
มันต้องบ่ต้องมานี่เด้
เออเออเออ
จุดหมายบ่ต้องมานี่เลยอุโมงค์มาหน่อยเดียวมันเข้านี่
อ๋อมีฮอดอุโมงค์ติ
เออมันมีอุโมงค์
โอเค
มันเข้านี่เด้บ่แม่นมาตามนี่เด้ตามนี่มันจะเป็นร้านค้านั่นล่ะแต่ว่ามันจะอยู่หลังร้านค้า
โอเค ตัก อ๋ออ๋อ
มันต้องเข้าเส้นนี้
อืม
โอเค
แต่ว่าเส้นทางมันบ่ทันได้ขึ้น
โอเค
นั่นล่ะ
มันตกสำรวจ
เออมันตกสำรวจใช่ถูกต้องพูดถูกเลยว่าจะวาง
นี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs>
เขาสิสำรวจใหม่อยู่
สลัมมันว่าบ่เป็น มันว่าบ่เป็นนำเขา
รถบ่แล่นเข้าไปจั่งซี้บ่
เอ้ยไปถ่าย
บัดยามหม้องอื่นป่าอ้อยมันคือเข้าไปดีแท้
อันใด
เขากำลังสิเขากำลังถ่ายสิแล้วล่ะ
มันพาไปตั่ว
เอ็ม วี องค์อิง
มองทางดีๆมันบ่พาไปได้อี
อยู่ไส
จี พี เอส
นี่เลยไปหน่อยหนึ่งขี่ไปไหม
อ้าวบ่ เอ้า
นี่กำลังถ่ายอยู่ ปรากฏเป็นพระเอกมาเบิ่งกองอ้อยอยู่เบิ่งเสียผ้าปรากฏไปกินข้าวซื่อๆพระเอกมาซาเอาปรากฏเป็นพระเอกซ้ำ
เอ้า
เรื่องจริง
ปื
อันนี้
เออ๊น้ำบ่ทันได้อาบพระเอก
ด
เอ็ม วี
อุ๊ย
อีหลี
พระเอกมาซะ
แม่นสกายหัวกะมาฮอดวั่งใด
อืม
มันก็ท้าทายไปหลายซีนแล้วมันมันนั่นบ่ได้แล้วแม่นมันแก้บ่ได้
เพลงอุ๋งอิ๋งพี่น้องปล่อยวันที่เท่าใดนะ
สกายมันนั่นนั่งรถโดยสารมามันมันนั่นรถโดยสารมันช้าเนาะมัน้ซะสิฮอดน้องก็ออกมาแต่ตีสี่แล้วล่ะ
โอ
แม่น
ก็ออกมาเร็วอยู่
ก็เลยได้เปลี่ยนกะทันหันเลย
ก็ต้องท่าบ่ได้อ่ะก็ต้องเอาบักกดเลยบักกดไปกินข้าวพอดีเห็นปั๊บเอิ้นมาเลย
เออ
โอ
นี่เสื้อตัวนี้ไทยนี่
้
เสื้อตัวแรกนี่ แล้วบัดนี้เอาเสื้อพี่ไปเปลี่ยนใส่ไทย
นี่
ตัวนี้ตัวนี้ไปเอาเสื้อบักฟุกใส่อันเสื้อตัวที่สาม
อืม
เสื้อพี่อยู่นำบักฟุกตัวนี้
<chuckles>
<laughs> วนกันอยู่นี่เสื้อจักเสื้อไผ
พี่เปาได้นอนบ่นี่
ได้นอนอยู่สองชั่วโมง
บ่แม่นนางเอกเรียกพระเอกตั่วหนิ
โอ้ย
บักฟุกมันมา มันเลยมาปลุกพี่ พี่ก็เลย
อืม
ย่างไปกับมัน
โอ้ตอนเขาขี่รถเข้ามาน่ะบ่
เหตุการณ์เรียกพระเอก
เออ พอพี่หลับแล้วบัดนี้มันเลยมาปลุกพี่อยู่รถ พี่เปาอั่นเขาถ่าย เอ็ม วี นี่บักกดเป็นพระเอกมันว่าเจ้าไปบ่นี่วะ
อืม
ลุกขึ้นมาเอ้าไปก็ไปสัญญางลงไปบักไกลบ่ไกลดอกวะเหาะห้าร้อยเมตร
เทิงแบบวาสนา เรื่องบังเอิญพร้อม
แม่น
ปรึกษาหน่อยสิ
อิหยังอีก ครับ
ในขณะที่ที่พี่เดินทางมาเนี่ย
มันกล่องมันตกบ่
เราเจอกล่องไอ้เนี่ยอยู่กลางทาง
มันตกแม่นบ่
ใช่
ของเพิ่น
เราก็เลยไปดูก็สั่นดู มันก็มีของมันน่าจะเป็นของอะไร
ต้องส่งคืนนั่นแหล้ว
แม่น ส่งคืนตามที่อยู่ผู้ ผู้รับ
อยู่แถวแถวอำเภอโนนไทยไหม แต่ว่า
อ้ายเอาไปส่งอั่น
เจ้าของนี่อยู่ที่
ของเจ แอนที ครับ
อะไรนั่นเนี่ย
โนนไทยโคราช
ถึงสุภานิชเมมี
สุภานิชเมมี
สองแปดหมู่ห้าตำบลด่านจากอำเภอโนนไทย
ด้านจาก
หรือว่าเราต้องเอาเข้าไปหา
นครราชสีมา
เจ เอ็น พี เลย
เอาไปให้ จี เอ็น ที
เอาไปให้เขาเลย
จี เอ็นที อยู่ไส
หม้องส่ง ส่งพัสดุ
ส่งพัสดุทั่วไปครับ
บริษัท เจ เอ็น ที
บริษัท เจ เอ็น พี คันเราเห็นทางผ่านเราก็ถิ้มไว้ให้เขาว่าเราเห็นเหี่ย
โอ้อยู่ไสเนาะบัดนี้ นี่ติอันนี่ติไอ้นั่นเขาแม่น
แม่นครับ
แม่นจ้ะ
ฟาดบ่
บอเจ
เจ เอ็นที
เอ็นทีไม่ใช่
มันจะเป็นสีแดง
เจแอนที
แฟดไม่ใช่แฟดนะสีแดงแดง
แดง
อ๋อแสดงว่ามันสิไปส่งเขาแล้วมันตกน่ะเนาะ
ถูกต้อง
แม่นครับ
นี่ล่ะพัสดุหล้า
เอาเห็นเอากล่อง
มีมีเก็บปลายทางพร้อมนี่นี่
หาย
แม่นบ่
แมนบ่ต้องไปบ่ต้องไปส่งบริษัทแมนจะไปส่งเลยก็บ่ได้มันเก็บ
อ๋อ
แม่น
ปลายทาง
อ๋อ
เก็บปลายทางถ้าเก็บปลายทางก็หมายความว่าคนที่เขาคนที่เขาสั่งนี่ยังไม่ได้จ่ายเงินถูกต้อง
มันเจาะรูนี่มันมีสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า
อ๋องั้นงั้นเขาก็ไม่ได้เสียหาย
เออ เจาะรูเดะ มันมีไก่น้อยนำบ่ <chuckles>
จะเปิดไหมล่ะ
ไม่เปิด
บ่บ่เปิดของเขา
ไม่ไม่
เราไปส่งให้เขาเลย
ต้องเปิด แม่น
ให้ เจ เอ็น พี เลยว่า
มันเบา
เสื้อผ้าเปล่า
เออ
เอาไว้หั่น
เบามากเอาอันนี้แหละสิน
เอาไว้ก่อนพ้อ
มันจันทร์นะ
จั่งเจเอ็นที ยามใดจั่งแวะ
เออถ้าไปเจอก็จะได้ส่งให้ดอกจะได้บอกเขาว่าเก็บพัสดุได้กลางทาง
จ้า นี่แหละค่ะพี่น้องเสื้อผ้าหนูเสียอั่นลังบักใหญ่
อืม
ก็ญ้อนนี่ล่ะเฮ็ด
สั่งเงินพัสดุนี่บ่
แม่นเฮ็ดเหี่ย
เก็บบ่ดี คนมันขน เอ่อ ขนส่งก็
สามหมื่นกว่าบาทตอนนั้นเสื้อผ้ามี
ของหลายมัดมัด
บาทโท
แต่แบรนด์แบรนด์เนม
สามหมื่นกว่าบาทเขารับผิดชอบว่ามัน
บ่ บ่ได้จักบาท แบบว่ามันขึ้นพัสดุสูญหายแหมแม่ ยื่นเราบ่ได้เฮ็ดประกันพัสดุไว้เราต้องได้แค่สองพันแหม
อืม
พัสดุสูญหายสามหมื่นกว่าบาท ผู้ใดส่งความรู้ใหม่พี่น้องคะ ผู้ใดส่งพัสดุแบบแพงแพงให้เฮ็ดประกันพัสดุไว้
ที่บาท วิ่งโดนไป ไปถ่าย เอ็ม วี มาหอยหา
นี่แหละค่ะพี่น้อง
ตื่นเด้ออาบน้ำเด้อหาโมงแล้วรถเขางานยากดีมันแคบ
บรรยากาศกับพี่น้องพ่อหมอดกับมา เปิ้ลเปิ้ลเป็นยังไง เปิ้ลเปิ้ลเป็นยังไงจ๊ะ ตาตาไม่อยู่นะวันเนี้ย ดูไหม ตาตาไม่อยู่นะ ตาตาไปไหนนะ
ปลุกซ้อนพี่น้องเตรียมตัวไอ้ฮอตดีมาไปปลุกเล่าเนี่ยว่าสั่น
ฮะ ไปเคาะแล้วดู
ปลุกเล่าดูไอ้ฮอตดีเล่าตื่นไป เข้าไปสั่นรถแล้ว เออโยกรถเล่านะ ตื่นตื่นไอ้ตื่น น้องพาไปปลุกไอ้ฮอตดี ปลุกไอ้เด้อเข้าไปวัดประสัน
เพิ่นเล่น หม้องนอน บ้าน ส่วนตัว
พี่เอ้ยตื่นเด้อ
มันเย็นฉ่ำปานหยัง เป็นเมียบ่บุ
พี่เอ้ยตื่นเด้อพี่
ไอ้ฮอตดี
ตื่นไหมไอ้
สองทุ่มแล้วเจ้าตื่นย่ำได้ โอ้โหบอก
ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุ้ง สีหู แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้องค่ะ
มันแล้วไป